วันนี้ซีจะมารีวิว My BMW App นี่ แอปพลิเคชันเนี้ยเจ๋งสุดๆ เป็นการเชื่อมต่อเจ้าของรถยนต์ BM กับตัวรถยนต์คันนี้ได้อย่างไร้รอยต่อเลยค่ะ แล้วมีฟีเจอร์ใหม่ๆเพียบที่พัฒนามาจากแอปพลิเคชันเวอร์ชันก่อนหน้า ต้องบอกว่าเราสามารถสั่งงานรถยนต์คันนี้ได้แบบในหนังเลย ตัวไม่ต้องอยู่ในรถหรืออยู่ใกล้รถก็รีโมทได้3ปัญหาที่คนใช้รถมักเจอ ข้อที่ 1 เป็นห่วงว่าตอนตัวเองจอดรถจอดอยู่แล้วกลัวตัวเองลืมค่ะ ว่าจอดอยู่ตรงไหน หรือบางทีจอดตรงนี้โอเคไหมอะ ข้อที่ 2 ห่วงในสภาพรถตัวเองจะเดินทางไกลสภาพรถพร้อมไหม 3 <laughs> แบบซีเลยค่ะ ใช้เส้นทางไหนดี เส้นทางนี้หรือเปล่า เคยไปมาแล้วค่ะ แต่ลืมไปแล้ว แน่นอนว่ารถล้ำๆในยุคนี้อย่าง BMW นะคะเป็นแบรนด์ที่ไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆ เพราะว่าเขาคิดมาแล้วค่ะ ว่าเขาจะบริหารจัดการ 3 ปัญหานี้หายขาดได้ยังไง แก้ปัญหาที่ 1 ด้วย Vehicle Finder การที่จะให้เราหารถไม่มีอีกต่อไป ต่อไปรถต้องหาเราเองเจอค่ะ กดปั๊บเนี่ยนะคะ มันก็จะสามารถส่งเสียงแตรเรียกเรามาได้เลยนะคะ แต่ที่เด็ดไปกว่านั้นก็คือ Remote 3D View เป็นการใช้กล้อง 360 องศารอบคัน แชะภาพแล้วส่งมาให้เราดู คืออยากจะบอกว่าซิไม่อยากจะเชื่อเลยนะ ว่าสิ่งนี้มันเกิดขึ้นแล้วในปี 2021 อะถ้าคุณจำไม่ได้ว่าคุณจอดอยู่ชั้นไหนเสาไหนดูนะคะ นี่รถเนี่ยมันจะถ่ายภาพให้ดูแบบ 360 องศาเลย แล้วคุณก็หมุนดูได้ว่า อ๋อ โอเค อยู่ที่เสานี้นี่เองเนี่ยอ่ะจำได้แล้วนะ เดินไปให้ถูกค่ะ หรือบางทีจอดอยู่รอบข้าง วันนี้เราจอดริมถนนหรือว่าจอดริมป่าดงพงไพรนะ จอดหน้าออฟฟิศอยู่ใกล้ๆศาลพระภูมิ คุณเห็นไหมพลอตขึ้นมาให้เลยอะแต่ความเด็ดคือแบบเห็นได้รอบคัน เพราะเป็นการพลอตโมเดลรถยนต์ค่ะที่เราขับขี่อยู่ เอาสิดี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 ดู ดีมาก การส่งภาพมาเป็น 3D แบบนี้สะดวกใช้ง่ายแล้วไฮเทคมากทำให้เราคลายความกังวลใจไปได้เยอะเลย ในกรณีที่เรารู้สึกว่า เอ๊ะ มีใครมาด้อมๆมองๆกับรถสวยๆของฉันหรือเปล่า เราก็จะสามารถกดเข้าไปแบบลองกดแชะส่องดูได้นะคะ ว่าใครมาเดินอยู่หรือเปล่า หรืออยากจะแบบกดให้รถมันส่งเสียงทำให้ผู้ต้องสงสัยต่างๆเนี่ยตกอกตกใจไม่มาอยู่ใกล้รถเราก็เป็นไปได้เหมือนกัน ฟีเจอร์ที่ 2 บอกกับคนขี้ลืม ปัญหาส่วนใหญ่ก็คือว่าน้ำมันจะหมดหรือเปล่า น้ำมันเครื่องไม่เคยได้เช็คเลย ยางแบนหรือเปล่า หรือเอ๊ะ เมื่อกี้ล็อกรถไปแล้วหรือยังนะ คุณสามารถตรวจสอบหลากหลายสารพัดเรื่องราวของคนขี้ลืมได้ ผ่านช่องทางนี้ค่ะ Check Status สามารถดูสภาพความพร้อมของรถยนต์และสถานะของรถยนต์ได้ด้วย ความพีคก็คือถึงแม้ปัจจุบันนี้มันจะมีระบบที่เรียกว่า Comfort Access ก็คือเวลาคุณเดินปิดประตูปึ้งออกจากรถไป มันก็จะล็อกให้ตามปกติอยู่แล้ว แต่หลายคนก็คือแบบ ล็อกแล้วล็อกอีก เอ๊ะ ล็อกหรือยัง นึกออกไหมไม่ค่อยมั่นใจ เนี่ยแหละค่ะ Check Status จะช่วยแก้ปัญหานี้กับคุณได้ มาเรามาเช็ค Status กันนะคะ โอ้ยรู้ทุกเรื่องค่ะ รถล็อกแล้วหรือยังลืมล็อกก็ล็อกตรงนี้ได้เลยนะคะ เช็ค Control Message ต่างๆ ว่าอ๋อน้ำมันเครื่องเป็นยังไง โอเคอยู่ไหมอ๋อโอเค พร้อมขับไปต่างจังหวัด ไปจนถึงแบบน้ำมันรถยนต์เป็นยังไงผ้าเบรกหมดไหม เช็คสภาวะของรถวิ่งไปกี่โลแล้ววิ่งไปครบ 100,000 โลแล้วกรุณาเข้าศูนย์ด้วย กลับมาหน้าแรกนิดนึง ปกติแล้วตัวเลขในบรรทัดนี้มันช่วยบอกเราอยู่แล้วล่ะค่ะว่าสถานะสำคัญของรถก็คือน้ำมันเหลืออยู่ 57% วิ่งได้อีกแค่ 333 กิโล ไปเติมด้วยนะถ้าจะเดินทางไกลอะนอกจากนี้ในแอปทำให้เราสามารถควบคุมรถได้จากระยะไกลรีโมทเอาได้ อย่างตอนแรกก่อนที่ซีจะเดินเข้ามาหาที่รถซีสั่งเปิดแอร์รอไว้ก่อนละค่ะ เพื่อไม่ให้ในรถร้อนเอาให้เย็นก่อนค่อยเข้ามาแล้วนั่งเลย หรือจะเป็นการตั้งเวลาบอกรถไว้ก่อนเลยก็ได้ว่าจะออกเดินทางตอนกี่โมง รถจะได้เตรียมแอร์เย็นๆไว้รอคุณก่อนเลยค่ะ สังเกตแถบตรงนี้นะ จะมีสัญลักษณ์ 5 แบบ ล็อก เปิดล็อก เปิดไฟหน้า บีบแตร เปิดแอร์ คุณก็เลือกใช้งานตามสบายไปเลยค่ะ และฟีเจอร์สุดท้ายเหมาะกับคนไฮเทคแต่โง่ทางแบบซีค่ะ เพราะว่าเราไม่ต้องมานั่งจิ้ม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 จอในรถให้มันอันตรายระหว่างการขับขี่หรือการเดินทาง แต่เราสามารถวางแผนการเดินทางได้ผ่านแอปพลิเคชันนี้ สมมุติสถานที่ที่ซีต้องการจะไปค่ะซีก็กดเข้าไป search เลยอยากไปสีลม นี่เดี๋ยวก็ขึ้นให้สีลมลายคอมเพล็กซ์ใช่ไหมใช่เลย Send to my BMW ค่ะ กดปุ๊บ แผนที่ที่ซีต้องการที่จะเดินทางไปจะไปขึ้นที่หน้าจอใหญ่ๆ ในรถยนต์พร้อม Navigate และเดินทางไปกับซีทันทีไม่เสียเวลาและปลอดภัย พอซีขึ้นมาบนรถนะคะ ก็จะเห็นว่าจุดที่ซีแบบต้องการที่จะไปขึ้นมาที่หน้าจอใหญ่ของรถยนต์กดเริ่มนำทางก็ navigate ไปได้เลยสบายๆ โทรศัพท์มือถือก็วางไว้เลยค่ะ ไม่ต้องใช้ซีรู้สึกว่าเป็นแอปพลิเคชันในการสั่งงานรถยนต์ง่ายสะดวกตอบโจทย์การใช้งานในการขับขี่ประจำวันจริงๆ และนี่คือ 3 ฟีเจอร์ที่ตอบโจทย์ปัญหาที่เราเจอบ่อยแน่นอนสำหรับคนที่ใช้รถ BM แล้วมีแอปพลิเคชันเวอร์ชันเก่าก็คือ BMW Connected App ใช้ iPhone เข้าไปที่ App Store พิมพ์คำว่า My BMW Android ก็เหมือนกันนะคะ กดเข้าไปใน Google Play Store แล้วก็พิมพ์คำว่า My BMW เอางี้ง่ายกว่านั้นซี ขึ้น QR code ให้ทุกๆคนสแกนได้เลยนะคะสำหรับคนที่เป็นผู้ใช้งาน BMW จะได้ง่ายๆเลย ไม่ต้องเปิดนั่นเปิดนี่ ตอนนี้รีบไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันใหม่นี้ซะได้เลยนะคะ เพราะว่าแอปเก่าเนี่ยจะหยุดทำงานสิ้นเดือนนี้คือ 30 มิถุนายนแล้วค่ะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอสนุกๆ ล้ำๆ อย่าลืมมากด Subscribe Channel ของพวกเราและอย่าลืมแบบว่ากดสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ แต่ว่าวันนี้ขอไปซิ่ง BM ก่อนนะคะ บ๊ายบาย